สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พ่อบ้านเกมเมอร์ Channel ฮะ ก็วันนี้จะมาอยู่ในซีรีส์เปิดโหม่งโกงสุดๆเหมือนเดิมครับเหมือนเดิมนี่แหละ ผมจะ เล่นโปรโมชั่นแมตช์ให้จบก่อนแล้วเดี๋ยวผมจะแจกแผนแล้วกันเนาะ มาไปเลยแล้วกัน ก็ แมตช์นี้ถ้าชนะก็ขึ้น เงิน A ได้เลยนะครับ ตอนนี้กาก้า เดี๋ยวผมดูกาก้ากับ โรนัลโดว่าใครเขาจะไวกว่ากัน มันก็พอกัน ผมเอากาก้ามาอยู่ข้างในดีกว่า อ๋อนี่ไง ไว้ที่เดิมไว้ที่เดิมผมมีรุยคอสตา นี่อย่างนี้ ป่า เฮ้ย ผมลืมดู ลามหัวทิ่มอยู่นะฮะเมื่อกี้ช่างมันไม่เป็นไร ฮุสตันไดนาโม กดสิท่าน ถ้าเขาแพ้เกมนี้ แมตช์ ต่อไปเขาก็จะเป็น Demotion Match ผมยังมีโอกาสได้อีกเกมนี้กับ อีกเกมหนึ่ง เพื่อที่จะ ขึ้นไปเงิน A มา วันนี้ทำไมผมเป็น ทีมเจ้าบ้านตลอดเลย เดรอสซี่ครับ ไป ตักบอลไป คือมันมีตัววิ่ง2ตัวกาก้ามันก็เลยไม่รู้จะเปิดให้ใครเมื่อกี้ ผมพลาดเองที่แบบ เจอราดมาอย่างนี้ โอ้ยผมจะล็อกนะแต่ว่า กดไม่ติด โอ้ย โดนโยกหลบอย่างนี้ เกือบไปครับ ยังดีที่บุฟฟอนแบบปัดได้ดูสิ โอ้โหย โดนไหมอะ เปาโลมาลดินี่ตัดสินใจเคลียร์ให้ฮะ เจอราร์ด ไปครับบอลอยู่ที่กาก้า จ่ายไปที่รุยคอสตาฝากครับ ฝากแต่วิ่งไม่ได้ครับ โอ้โหอะไรเนี่ยส่งบอลซะงงเลย เขาจะ fake shot เนี่ยครับสมอลลิงแบบลูกมั่วเยอะมากฮะ ผมว่าคุ้มราคาอยู่นะที่ซื้อมาเนี่ย100 กว่า M ครับสมอลลิง กับซูโบติกอีกตัวหนึ่งยังผมยังเฉยๆอยู่ยังมีความรู้สึกเฉยๆ อ้าว โดนครับโล่งขนาดนั้น โดนเปิดโมงไปแล้วฮะพ่อบ้าน <laughs> มา กาก้า ดึงกลับมาทีนึงแล้วจ่ายไปที่โรนัลโด เจอราร์ด ยิงด้วยซ้ายครับ พอดีซ้ายมันเปิดนะเมื่อกี้ มีใครเท้าซ้ายไหม นี่ไงคาร์ลอส ซูโบติก สวยงามคาร์ลอส วิ่งมาเองก็ล้มขัดขาเขาล้มเอง เดรอซี่ผมเมื่อกี้ ซูโบติช ไม่ได้ครับ ไปครับ ไม่ทันครับ สมอลลิงต้องเข้าครับจังหวะนี้ ฮ่า โรนัลโดล้มใส่ฟุตบอลนะครับล้มใส่บอลออก ไปโทนี่ทันไหม ไม่ทันครับ มา ยังไม่ได้บอลเลยนะท่านผู้ชม มาแล้วขนาดว่าวิ่งเข้าสกัด ก็ยังไม่ได้ฮะ ลูนี่ fake shot อย่าลูนี่อย่ามาขาอ่อนแถวนี้ แทงไปสวยๆครับจังหวะนี้ สวยงามมากอ้าวโยนเข้ามาโทนี่เรียบร้อยโอ้โห โมงออกอีก ตายละ มาโทนี่แก้ตัวสิ แล้วทำไมถึงส่งอย่างไง หรือเขาตะ เอาโยนด้วยซ้ายสิ เจอราดมงตั้งโดนเคลียร์ไปแล้ว ชั่วโมงนี้บุกได้ต้องรีบบุกครับ <laughs> เดี๋ยวเขาจะบุกก่อนไม่ใช่อะไร โดปั่นด้วยซ้ายครับไม่เข้าฮะไม่น่าปั่นเลย เสียดาย น่าเสียดาย จะเห็นว่าทำไมซูโบติชผมขึ้นมาสูงขนาดนี้วะ จ่ายต่อไปที่ลูก้าโทนี่ครับ ทำไมถึงออกมาไกลขนาดนี้ เจอหลัด ฟาวฟาวดิ <laughs> โอ้ยกรรมการอะไรวะ เกี่ยวขากันล้มชัดๆอ่ะ ฟิลิปลาม มันจ่ายบอลไม่ได้เรื่องเลยนะเมื่อกี้ โอ้โหแล้วโล่งอย่างนี้โดนครับ โดนฝังแล้วครับพ่อบ้าน ดีใจท่าวาดี้ โอ้โห มันจะทำยังไงให้มันทันได้แล้วเนี่ย วิ่งขึ้นไป จ่ายครับ จ่ายแล้วฝากแล้วไป ตักอีกทีได้ไหมไม่ได้ครับเจอหลาดช้า เจอหลาดความรู้สึกช้า โอ้โหแล้วมาอย่างนี้ ไปครับไปครับต้องรีบต้องรีบเอาขอสักลูกก็ยังดีวะ โล่งครับจังหวะนี้ โอ้โหแล้วตากบอลอย่างนี้ โทษใครละโทษตัวเองสิ เอาคอสตาว่าไงสักลูกไหม จะง้างเท้ายิงก็ยิงไม่ทันครับเขามาก่อน โอเคครับก็จบไปครับแพ้นะฮะเกมนี้ ยังไงเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ